ธรรม ที่วัดสำเร็จ เป็นวัดเก่าแก่ ที่สุด ของอำเภอเกาะสมุย วัดหนึ่ง วัดเก่าแก่ที่เกาะสมุยมีอยู่สองวัดคือวัดประเดิม อายุราว300 กว่าปี แล้วก็วัดสำเร็จเนี่ย เป็นวัดที่สอง เป็นวัดเก่าแก่ พระอุปัชฌาย์ของอาตมาก็อยู่ที่วัดนี้ พระครูทีปาจารย์คุณารักษ์ อายุของท่านประมาณ 97 ปี เป็นอุปัชฌาย์ของอาตมา อาตมา ก็โอกาส มาปฏิบัติธรรมในวัดของอุปัชฌาย์ ก็ถือว่าได้มาทำประโยชน์ วันนี้แม่คนไม่มาก แต่มาก็ดีใจมากๆที่คนโยมมาจากกรุงเทพ อามาก็ไม่นึกว่าโยมจะมาอยู่หลายวัน โยมมาที่สวนโมก ก็มารู้จักกัน ไม่ได้เป็นญาติพี่น้อง แต่เป็นญาติในทางธรรม ก็มาอยู่หลายวัน นี่ยังอุตส่าห์ตามมาที่นี่ด้วย ก็ดีใจมากๆขอขอบพระคุณ อามาจะถือโอกาส เล่าประวัติเกาะสมุยย่อๆ ให้ญาติโยมฟัง เกาะสมุยมีเนื้อที่ประมาณ200 กว่าตารางกิโลเมตร มีทุ่งนาที่ใหญ่ ร่างกายบริเวณนี้เรียกทุ่งใหญ่ สมัยโบราณ คน ไม่มากบนเกาะสมุย มีคน สงสัยว่าคำว่าสมุย มันมีความหมาย ว่าเป็น ภาษาอะไร บางคนก็พูดว่าเป็นภาษาจีน บางคนพูดว่าเป็นภาษา ของมาเล ก็สันนิษฐานต่างๆกัน เกาะสมุยคนที่ข้ามมาอยู่ ก็หนึ่งหนีศึกพม่า สมัยโบราณ คน มาจาก พังงา ตะกั่วป่า อพยพหนีศึกพม่าเพราะพม่าขึ้น ที่ภูเก็ตเมืองถลาง เพราะนั้นคนที่แถวๆพังงา กับคนเกาะสมุยพูดภาษาสำเนียงเหมือนกัน อีกพวกหนึ่ง มาจากประเทศจีน จากเกาะไหหลำ ฉะนั้นคนจีนเกาะสมุยเป็นคนจีนที่มาจากเกาะไหหลำทั้งหมด เพราะว่าถึงฤดูที่ ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดมา เรือสำเภา วิ่งจากเกาะสลักเกาะไหหลำ หลับตามาเลยจะมา ขึ้นเกาะสมุยพอดี เพราะนั้นคนบนเกาะสมุยสมัยก่อน ก็คือคนไทย กับคนเชื้อสายจีนที่มาอยู่ร่วมกันคนไม่มาก ต่อมา สมัยพระเจ้าตากสิน ที่มาปราบ นครศรีธรรมราช สมัยนั้นกรุงศรีอยุธยาแตก ประเทศไทยก็แตกเป็น หลายๆก๊ก ก๊กนั้นก๊กนี้ ออกเป็นส่วนๆพระเจ้าตากสินก็กู้ชาติ ไปปราบ ก๊กนั้นก๊กนี้ เมืองนั้นเมืองนี้ แล้วก็มาปราบ นครศรีธรรมราช นครศรีธรรมราชก็ปกครองตัวเองเรียกว่าเมืองนครเมืองชัยยา มีหลายๆเมือง ประเทศไทยไม่ได้รวมเป็นหนึ่ง เดียวแบบนี้ ครั้งแรกพระเจ้าตากสิน ไม่ได้เสด็จมาเอง ให้พวก ทหารมาปราบ แล้วก็ เอาชนะ นครศรีธรรมราช แล้วก็ถอยกลับตอนหลังพระองค์เสด็จมาเอง พระยานคร ก็ยอมแพ้ เพราะนั้น <coughs> การมา ปราบนครศรีธรรมราชครั้งแรกทหารบาดเจ็บ ล้มตายก็มากและถอยทัพกลับ แล้วก็มาพักที่เกาะสมุยแห่งนี้ มา ทำนา เตรียมเสบียงเอาไว้ แต่ว่านาขุดมาขุดนาทำนาเอาไว้ หลังจากนั้นพระองค์ เสด็จมาเองพระเจ้าตากสินก็ชนะนครศรีธรรมราช ในหลวงรัชกาลที่5เคยเสด็จ มาที่เกาะสมุย ก็เดินทางมา ผ่านวัดขาม ผ่านวัดมะเรศ แล้วก็ไปที่วัดเขาเล่ มีบันทึกกล่าวไว้ว่า วัดมะเรศ เร็วๆเนี่ยมีคนคนหนึ่ง อยู่ที่นครศรีธรรมราช มาคุยอาตมาแกบอกว่าน่าจะเป็นวัดนเรศ นเรศคือวัดกษัตริย์ ที่สร้างขึ้นมาวัดนเรศ และขรัวพุทธสอน ขรัวพุทธสอนเป็นพระ สมัยกรุงศรีอยุธยา อาตมากับพระเจ้าตากสินได้มาก่อน หน้าก็ได้ มาอยู่ที่เกาะสมุย ชาวเกาะสมุยเขานับถือท่านมาก ขรัวพุทธสอน ที่นี่ก็เก็บ กระดูกของท่าน ไว้ที่ หน้าวิหาร ถ้าข้าไปดูในวิหารเนี่ยมีพระพุทธรูปเยอะ แล้วก็ยังเก็บอัฐิของท่าน ที่แหลมดิน ที่หน้าพระลาน เนี่ยประวัติความเป็นมาของเกาะสมุย สมัยก่อนถนนหนทางก็ไม่มี แต่ว่าปัจจุบันนี้ เกาะสมุยเป็นเมืองท่องเที่ยว คนทั่วโลกมาอยู่กันที่เกาะสมุย เข้าใจว่า ในบาง ฤดูคนเป็นแสนแสน แต่ว่า ปีนี้เป็นปีที่วิกฤตที่สุด เดือดร้อนกันที่สุด เกาะสมุยเหมือนกับเมืองร้าง เพราะว่าโควิดมันระบาด คน ล้มตายกันเยอะ ต่างประเทศก็ยังไม่หยุด เนี่ย ซึ่งพวกนักเศรษฐศาสตร์ ก็ไม่เคยคิดไว้ก่อน ว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ ปัญหาก็เกิดขึ้น เพราะนั้นพวก เราเนี่ยเกิดมาเป็นมนุษย์ร่วมชาติร่วมโลก เกิดปัญหาแล้วก็ได้รับเหมือนเหมือนกันทุกชาติทุกภาษา ถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์โลก ดั้งเดิมนะมนุษย์อยู่ในถ้ำ ยังไม่มีศาสนา ไม่มีศาสนาพราหมณ์ไม่มีศาสนาพุทธไม่มีศาสนาคริสต์ไม่มีศาสนาอิสลาม ไม่มีศาสนาทิก มนุษย์อยู่กันในถ้ำ เขาได้พบขวานหิน อยู่ในถ้ำต่างๆหินเก่าก็มี หินใหม่ก็มี คนโบราณที่อยู่ในถ้ำก็ไปกระเทาะเอาหินที่มันแตกมาทำเป็นอาวุธ สำหรับไปล่าสัตว์มากินเป็นอาหาร ยังไม่มีการทำทางด้านเกษตร ต่อมาเนี่ย ในธรรมชาติ ไฟมันไหม้ป่า อาจจะฟ้าผ่าหรือว่าการเสียดสี ของไม้ไผ่ก็ได้หน้าแล้ง เมื่อเกิดไฟขึ้นมาไฟก็ลุกไหม้ สัตว์ป่าก็ ตายด้วยไฟ เผา คนที่ออกจากถ้ำไปเที่ยวหาสัตว์ก็ไปเจอเนื้อที่นอนตายถูกไฟเผาเอามากิน เพราะแต่ว่ามันอร่อยว่ากินเนื้อดิบ มนุษย์ก็เริ่ม สนใจว่าไฟเนี่ยมีประโยชน์ ก็เอาไม้ขอน มาสุม ไฟเอาไว้ รักษาไฟ ต่อมามนุษย์ก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งรู้จัก หลอมเหล็กหลอมโลหะ ยุคต่างๆมันก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆจนกระทั่งเกิด ศาสดา สอนเรื่องศาสนา ในประเทศ อินเดียนะศาสนาพราหมณ์เกิดขึ้นก่อน เกิดก่อนพุทธศาสนา อาจจะเป็นพันปี สอนให้คนมีความเชื่อว่ามี สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าพระพรหมพระอิศวรพระนารายณ์ สร้างโลกสร้างสรรพสิ่ง ตอนนี้ศาสนาพราหมณ์ก็ยังอยู่แต่กลายเป็นศาสนาฮินดู ต่อมาพุทธศาสนาก็เกิดขึ้นในประเทศอินเดีย เมื่อ 2,600 ปีมาแล้วพระเจ้า อุบัติขึ้นในประเทศอินเดีย พระองค์ เป็นเจ้าชาย เป็นลูกกษัตริย์พระเจ้าสุทโธทนะ ออกบวช พระองค์ออกบวชเพื่อจะค้น ให้พบว่าทำยังไงคนที่จะพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตาย พระองค์ใช้เวลาถึง6 ปี ที่พระองค์ตรัสรู้คือเรื่องทุกข์ ในชีวิตของเราคือเรื่องทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ความดับมาเรื่องทุกข์ทางถึงความดับมาเรื่องทุกข์นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ โดยย่อคือเรื่องทุกข์กับเรื่องดับทุกข์ ให้เราก็มาพิจารณาดูว่า ไอ้ชีวิตของเรามันยังมีความทุกข์อยู่หรือเปล่า ความทุกข์ มันมีเพราะอะไร ความทุกข์มันมีเพราะอวิชชา ไม่ใช่ว่า มีเหตุปัจจัยภายนอกใครจะดลบันดาลไม่ใช่ มาจากอวิชชา เพราะอวิชชาเป็นปัจจัย ทำให้เกิด การปรุงแต่งขึ้นในจิตใจ แต่ว่าปรุงแต่งให้รู้สึกว่ามีเรามีของเรา มีตัวตน พอเกิดความรู้สึกว่ามีตัวตนความทุกข์ต่างๆมันก็ประดังเข้ามา ความแก่ก็ถือว่าเป็นความแก่ของเรา ความเจ็บของเราความตายของเรา ความพลัดพรากจากของรัก ก็เป็นทุกข์เพราะยึดถือ เพราะนั้นหัวใจของพุทธศาสนาคือไม่ยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นตัวตน เนี่ยพุทธศาสนา สอนว่าอย่างนี้ ต่อมาก็เกิดศาสนาอื่น ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ศาสนาต่างๆตามมา เดี๋ยวนี้มีพวกหนึ่ง เขาเป็นพวกไม่มีศาสนามีมากเหมือนกัน พวกไม่มีศาสนา เมื่อหลายปีมาแล้วที่สวนโมก มีพระต่างประเทศหลายองค์ มาอยู่ที่สวนโมก เป็นพระเยอรมันพระอินโดนีเซียพระฟิลิปปินส์ มาอยู่กันแล้วก็สนทนากันว่าศาสนาอะไร คนนับถือมากที่สุด องค์นั้นก็เสนอว่า ศาสนาอิสลาม องค์นี้ก็ศาสนาพุทธองค์นั้นศาสนาคริสต์ อามายังจำได้ ท่านปาฐาธิโกเป็นพระเยอรมัน ธรรมยสวนโมก ท่านบอกว่า ศาสนาที่คนนับถือมากที่สุดศาสนาคริสตัง ศาสนาคริสตางนั่นเองศาสนาเงินมันนี่ดิจิทัล เดี๋ยวนี้พวกที่ ไม่นับถือศาสนาแต่เขาก็นับถือเงินบูชาเงิน เอาเงินเป็นพระเจ้า แต่ว่า เอาเงินเป็นพระเจ้าดับทุกข์ได้หรือเปล่า มันก็ไม่แน่เหมือนกัน คนร่ำคนรวย ไอ้ตัวก็ต้องเจอกับ ความแก่ความเจ็บความตาย เหมือนกันหมด เมื่อประมาณเกือบ100 ปีมาแล้ว มีฝรั่งคนหนึ่ง เป็นคนอเมริกัน เขาเขียนหนังสือว่าเล่มหนามากอันมาพยายามอ่านเป็นภาษาอังกฤษ เขาเขียนไว้ว่า อเมริกา กับจีน รวมกันทำให้โลกเปลี่ยนแปลง เพราะประเทศจีนเป็นประเทศพลเมืองมาก คนอเมริกัน หลังจากสงคราม ร้อนได้มาสงครามเย็น สงครามเย็นที่เกิดประเทศนั้นประเทศนี้ ไม่ใช่สงครามโลกสงครามโลกต้องสงครามร้อน สงครามเย็น เช่นสงครามเวียดนามอย่างนี้ สงครามเกาหลี ยังรบกันอยู่ประเทศนั้นประเทศนี้ ช่วงสงครามเวียดนามนะ คนตายกันเยอะ ทฤษฎีความคิดเห็นของคนมันแตกต่างกัน พวกหนึ่ง จักรวรรดินิยมทุนนิยม คือพวก ตะวันตกเช่นประเทศอเมริกา ทีนี้คอมมิวนิสต์ มาร์กซิสต์ ที่เกิดขึ้นในประเทศรัสเซีย เขา พูดกันว่าประเทศจีนตอนที่ ปกครอง แบบ สมบูรณาญาสิทธิราชประเทศจีน คนร่ำรวยในรวยมาก ขึ้นบนภูเขามองสุดลูกหูลูกตา ที่ดินของตัวเอง ฮ่องเต้ปกครอง แต่คนยากคนจนมันมากมายเหลือเกินไม่มีอะไรจะกิน เนี่ยเมื่อสังคมเป็นอย่างนี้ประชาชนทนไม่ไหว ก็ลุกขึ้นต่อสู้ ประเทศก็มีปัญหา เพราะว่าคนหนึ่งมันรวยเกินไปคนหนึ่งจนเกินไป จนกระทั่งเกิดลัทธิคอมมิวนิสต์ ไม่มีสมบัติเป็นของตัวเป็นของกลาง มาจากความคิดของมาร์กซิสต์ ประเทศรัสเซีย ก็เหมือนกันเคยปฏิบัติแบบนี้ เป็นเหตุให้เยอรมันแยกออกเป็นเยอรมันตะวันตกเยอรมันตะวันออก ทำกำแพงกั้น ให้แยกเป็นเยอรมันรบราฆ่าฟันกันมาจากทฤษฎี ความคิดเห็น ที่มันแตกต่างกัน เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่ในโลก ทิฏฐิที่มันแตกต่างกัน พวกหนึ่งพวกสังคมนิยม คอมมิวนิสต์ พวกหนึ่งเป็น จักรวรรดินิยมทุนนิยม ก็ยังต่อสู้กันอยู่ โลกจะเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยๆ นี่ฝรั่งคนนี้เขาเขียนว่า เมื่อเกิดสงครามระบาดสงครามเย็น พวกเวียดนามอพยพ ไปอยู่อเมริกานี่เยอะมาก แถวแคลิฟอร์เนีย เขาบอกว่าพวกเอเชีย เกาหลีก็มีเวียดนามก็มี ไปอยู่ในประเทศอเมริกา ประมาณล้านกว่าคน มันทำให้สังคม อเมริกันก็เปลี่ยน เพราะว่าคนที่ไป จากประเทศเหล่านี้เคยมีวัฒนธรรมดั้งเดิมของเขาก็พาติดตัวไปด้วย จนกระทั่งพาศาสนาไปด้วย งั้นเดี๋ยวนี้ประเทศอเมริกาเนี่ย คนอเมริกันสนใจพุทธศาสนาก็เยอะ อย่างของดร.แจ็คคอนฟีนเป็นคนอเมริกัน ที่เคย มาเป็นหน่วยสันติภาพ แล้วก็มาบวชสายจารชา หลังก็สึกไปทำที่ปฏิบัติธรรม เขาเข้าคอร์สฝรั่งเยอะ สรุปแล้วโลกมนุษย์เราเนี่ย มันอยู่ร่วมโลกเดียวกัน เนี่ยทำยังไง ถ้ามนุษย์รักใคร่กัน ไม่ต้องรบไม่ต้อง เกิดสงคราม มันยาก เพราะมาจากกิเลส ความคิดเห็นต่างกัน อามาชอบใจท่านอาจารย์พระธาตุที่ท่านมีปณิธาน ว่าทำความเข้าใจระหว่างศาสนา ที่คนนับถือต่างกัน พุทธคริสต์อิสลาม ต้องอยู่ร่วมกันได้ เพราะว่าการแต่งงานนี่ก็ เป็นเรื่องหนึ่ง ฝ่ายภรรยาก็ดีสามีก็ดีนับถือศาสนาต่างกัน ทีนี้ถ้าไม่เข้าใจ หัวใจศาสนา ก็จะอยู่กันไม่ได้อยู่กันไม่ยืน นั่นต้องทำความเข้าใจ ให้อยู่กันได้ ท่านอาจารย์พระธาตุ ก็ได้รับเชิญไปบรรยายให้ชมรมคริสต์ ท่านก็เอาหัวใจของคริสตศาสนา มาอธิบายมันเข้ากันได้กับพุทธ เช่น คำว่าไม้กางเขน ตัวยืนนั่นก็ตัวไอ ตัวขวางตัวตัดคัดไอ ทำลายความเห็นแก่ตัวก็จะถึงพระเจ้า ส่วนภาษาเรียกว่าพระเจ้าหรือว่าพระธรรมหรือว่ากอด กอด เป็นเรื่องภาษาที่มนุษย์เรียกกัน ไม่เหมือนกัน แต่ว่าเป้าหมายของมนุษย์ทุกคน ต้องการจะไม่มีความทุกข์ นั่นทำยังไงความทุกข์มันจึงจะดับ ก็ต้องแลกเปลี่ยนกัน อันความรู้ในศาสนาต่างๆล้วนแต่มีประโยชน์ ดับทุกข์ได้ระดับใดระดับหนึ่ง นี่มาถึงพุทธศาสนาก็น่าสนใจ มีเรื่องในพระไตรปิฎก สมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้า พระองค์ประทับที่สาวัตถี ที่อนาถบิณฑิกะเศรษฐี สร้างถวายวัดหนึ่งเชตวนาราม นางวิสาขา สร้างถวายวัดหนึ่งที่ว่าบุพพาราม พระองค์ก็เสด็จไปมา ทีนี้ในครั้งนั้น ช้าง ของพระเจ้าปเสนทิโกศล เป็นช้างเผือก ขึ้นจากท่าน้ำ คนทั้งหลายก็ร้องอุทานว่าสัตว์ประเสริฐสัตว์ประเสริฐ ก็ไม่เคยเห็นช้างเผือกตัวใหญ่ ก็มีสาวกของพระเจ้า ก็ถามพระพุทธเจ้าว่าสัตว์ประเสริฐเนี่ยคือสัตว์ชนิดไหน พระเจ้าตรัสว่า ผู้ใดไม่ทำชั่ว ทางกาย ไม่ทำชั่วทางวาจา ไม่ทำชั่วทางใจ ผู้นี้คือสัตว์ประเสริฐ เนี่ยสัตว์ประเสริฐมาอยู่ที่ตรงนี้ คือไม่ทำชั่วทางกายเช่นไม่ฆ่าไม่ลักล่วงเกินของรัก ไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่ทำชั่วทางวาจา ไม่ทำชั่วทางจิตใจ คือไม่ปล่อยจิตใจมีความโลภ ความโกรธ ความหลง ถ้าใครทำได้ อันนั้นคือสัตว์ประเสริฐ เพราะนั้นวันนี้เรามาปฏิบัติธรรม เจ้านายอำเภอมาแล้วยัง
สวัสดีครับ
เจ้านายอำเภอไม่มาเรานั่งสมาธิต่อนะ ทีนี้วิธีที่จะเอาชนะกิเลสภายใน มันต้องอบรมจิตให้มีสมาธิ พอจิตมีสมาธิอบรมให้เกิดปัญญาและวิปัสสนา ให้เห็นสังขารตามที่เป็นจริง เนี่ยวัดนี้300 กว่าปี เจ้าวาดของหลายองค์ที่มาอยู่ที่นี่ก็มรณภาพไป หมดแล้ว พระเจ้าตากสิน เคยเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ สามารถรวมประเทศไทย ที่เป็นก๊กเป็นเหล่า ให้เป็นประเทศไทยหนึ่งเดียวพระเจ้าตากสินก็สวรรคตไปแล้ว ประเทศไทยเรามีพระเจ้าแผ่นดิน ตั้งแต่สุโขทัย มาอยุธยารัตนโกสินทร์ ก็ล้วนแต่สวรรคต กันไปแต่ละองค์แต่ละองค์ เหมือนกันหมด เรามีพ่อมีแม่ ปู่ย่าตายายปู่ทวดย่าทวด ก็มีกันมาทั้งนั้น เดี๋ยวนี้เราก็ไม่ได้เห็นบุคคลเหล่านั้น เพราะท่านตายไปหมดแล้ว และเราล่ะ วันหนึ่งก็จะจบ ชีวิตเหมือนอย่าง บรรพบุรุษของเรา มันถ้ามองเห็น สังขารตามที่เป็นจริงอย่างนี้แล้วก็ไม่ยึดมั่น ถ้าไม่ยึดมั่นถือมั่น ว่ามีเรามีของเราและปัญหามันก็ไม่มี ปัญหาในจิตใจของตัวเองก็ไม่มี ปัญหาทางสังคมก็แก้ไขได้ ทางสังคมที่ทะเลาะวิวาทบาดหมางรบราฆ่าฟัน ก็มาจากตัวตน ที่จริงๆมันไม่มี จิตมันปรุงจิตมันคิด ว่าเป็นเราเป็นของเรา คนนี้ด่าเราคนนี้ว่าเราคนนี้ทุบตีเรา อยู่ที่จิต ที่เราปรุงขึ้นมา เพราะนั้นพระเจ้าก็สอนให้มีเมตตา อบรมจิตให้มีสมาธิแล้วก็แผ่เมตตาออกไป อย่างไม่มีประมาณ ถ้าเรามีจิตเมตตาก็ละความโกรธได้ แล้วก็พิจารณาให้เห็น ถึงทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริงก็จะละความหลง ความหลงเนี่ยมันอยู่ลึกมากโมหะ หลงว่ามีตัวมีตน อนันต์การที่เรา ไปปฏิบัติธรรมวัดนั้นวัดนี้ก็ได้เห็นสังขารที่มันเปลี่ยนแปลง บางครั้งเรามากันมากๆวันนี้เราก็มีน้อย เราอาตมานี่ ก็ดีใจที่มาได้มาปฏิบัติธรรมในวันนี้วันนี้ดีใจมากๆที่คนอยู่ ได้มาร่วมกับพวกเรา ในวันนี้ ขอโยมศึกษาเรียนรู้ ที่มาบอกโยมแล้วว่ามาทัศนศึกษา มาเกาะสมุย ก็ได้เห็น แล้วก็เอาไปปฏิบัติ ปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่น มนุษย์ในโลกเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันหมด อะไรอย่างของดีที่สุดในชีวิตของเรา ก็คือลมหายใจเข้าออก อานะหายใจเข้า อาปานะหายใจออก ให้จิตอยู่กับลม พอจิตอยู่กับลมได้ ที่ก็มีสมาธิ พอมีสมาธิ ก็ตามดู สิ่งทั้งหลายเห็นตามที่เป็นจริงเขาเรียกวิปัสสนา สิ่งใดไม่เที่ยงแต่นั้นเป็นทุกข์เป็นทุกข์แต่นั้นไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา นี่ก็ปฏิบัติสองอย่างที่ว่าสมถะและวิปัสสนา การปฏิบัติถ้าปฏิบัติเพื่อเอาเนี่ยมีปัญหาเหมือนกัน บางคนเครียด อยากจะเอาอยากจะได้อยากจะมีจะเป็น ถ้าปฏิบัติแบบนี้เครียด ต้องปฏิบัติเพื่อเรียนรู้แล้วก็ปล่อย ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ถ้าปฏิบัติอย่างนี้ไม่มีทางจะผิด แม้แต่จะมีแต่จะก้าวหน้าไปเรื่อยๆและแต่เราสามารถทำได้ ก็ทำจิตให้ว่าง จากความรู้สึกว่าตัวตน เราทำได้อย่างนี้ เนี่ยจะเข้าถึง สิ่งสูงสุด ศาสนาที่มีพระเจ้าก็เข้าไปอยู่กับพระเจ้า ถ้าพุทธศาสนาก็เข้าไปอยู่กับสิ่งสูงสุดคือนิพพาน เข้าไปอยู่กับพระธรรมคือพระนิพพาน ขอให้ทุกคน ตั้งใจปฏิบัติ เจ้านายอำเภอไม่มาต่อไปนี้เราก็ปฏิบัติตามเวลา โกศักบอกก็แล้วกันอาจจะครึ่งชั่วโมง
30 นาทีครับ